สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและการใช้งานจริงสำหรับครอบครัวยุคใหม่ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านเคลื่อนที่มากกว่ารถยนต์ทั่วไป วัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างประณีตทั้งหนังคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่มแผงตกแต่งลายไม้และอลูมิเนียมที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับทุกมุมของรถ เมื่อพูดถึงภายในของ Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก สิ่งที่โดดเด่นมากคือพื้นที่โดยสารที่กว้างขวาง เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกลเบาะแถวที่ สอง และแถวที่ สาม สามารถปรับเอนได้อย่างอิสระ ให้ความรู้สึกเหมือนห้องนอนเคลื่อนที่สำหรับผู้โดยสาร โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง ซึ่งสามารถเลื่อนปรับเอนและแยกอิสระทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อนหรือเอนตัวนอนได้อย่างสบาย หากเป็นการเดินทางใกล้เด็กๆ หรือผู้สูงอายุสามารถพักผ่อนได้เต็มที่ ราวกับอยู่ในห้องนอนส่วนตัวที่เงียบสงบ แสงไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ให้แสงนุ่มนวล สร้างบรรยากาศผ่อนคลายโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนระบบปรับอากาศแบบแยกโซนสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามความต้องการของผู้โดยสารแต่ละตำแหน่ง ช่องแอร์ถูกจัดวางอย่างทั่วถึง ทำให้ความเย็นกระจายอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะนั่งตำแหน่งไหนก็รู้สึกสบาย ในส่วนของพื้นที่ใช้งานด้านหลัง Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเหมือนห้องอเนกประสงค์ สามารถปรับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หรือปรับให้เป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว บางคนอาจใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนสำหรับเด็ก หรือเป็นพื้นที่นอนชั่วคราวระหว่างการเดินทางไกล การออกแบบพื้นที่ภายในทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว แม้จะเป็นรถครอบครัวแต่ Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความสำคัญกับความสะอาดและความสะดวกสบายในลักษณะที่เปรียบเสมือนห้องน้ำเคลื่อนที่ วัสดุภายในทำความสะอาดง่ายพื้นรถออกแบบให้ทนต่อความชื้นและสิ่งสกปรก มีช่องเก็บของหอลายจุดสำหรับอุปกรณ์ส่วนตัว ทิชชู่หรือของใช้จำเป็นทำให้การดูแลรักษาความสะอาดภายในรถเป็นเรื่องง่าย เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่หรือที่หลายคนเรียกว่า Driver Room ตรงนี้คือหัวใจของ Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก เบาะคนขับถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางช่วยลดความเมื่อยล้าในระยะยาวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง จับถนัดมือควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน อ่านง่ายไม่รบกวนสายตา หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การสั่งงานทำได้ลื่นไหลตอบสนองรวดเร็วระบบเสียงคุณภาพสูงให้มิติเสียงที่ชัดเจน ทำให้การฟังเพลงหรือดูความบันเทิงระหว่างเดินทางเป็นเรื่องเพลิดเพลิน ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ของ Honda ใส่มาให้แบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน ทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่าดีมาก กระจกบานใหญ่รอบคันช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน ลดจุดอับสายตากล้องมองรอบคันช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมทำได้อย่างมั่นใจพวงมาลัยตอบสนองดีช่วงล่างถูกปรับมาให้เน้นความนุ่มนวล เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัว สิ่งที่ทำให้ Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรถทั่วไป คือความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี ที่มีให้ครบทุกแถวที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่ช่องเก็บของใต้เบาะและพื้นที่เก็บสัมภาระที่ปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกสูงสุด เมื่อขับขี่จริงความเงียบภายในห้องโดยสารถือว่าทำได้ดี เสียงจากภายนอกถูกเก็บได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้บรรยากาศภายในรถสงบเหมาะกับการพูดคุยหรือพักผ่อนเด็กๆ สามารถนอนหลับได้สบายผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งผ่อนคลายเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน โดยรวมแล้ว Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายระดับสูง ภายในให้ความรู้สึกเหมือนมีห้องนอน ห้องพักผ่อนและพื้นที่ใช้งานครบในคันเดียว ตำแหน่งผู้ขับขี่ถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจ เทคโนโลยีครบครันและความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ให้มากกว่าการเดินทาง แต่ให้ประสบการณ์เหมือนอยู่บ้าน Honda Odyssey สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ สำหรับวันนี้อัคคารีวิวต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า